เย้ สวัสดีค่ะ เราจะมาสอนดาวน์โหลดวิดีโอจาก ยูทูป ไม่ต้องโหลดโปรแกรมมาทั้งสิ้น โหลดมาทำไมไม่รู้นะ ก็กดไปเลย เขียนนะ เอ้ย นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เว็บนะ ก่อนอื่นต้องไปหาคลิปก่อน เอาไปดี อ่ะ แป๊บนะ อืม ไม่เห็นเมาส์เราหรอกนะ แป๊บ เราโหลด อืม อันนี้ก็ได้นะ นี่ ก๊อป ก๊อปมันเว็บมา เว็บจาก ยูทูป นะ ก็เขียน เอ้ย วางตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่งนี่ไง กดตรงนี้เลย อืม กดบันทึกซ้ำ ง่ายมากมายมหาศาล ก็รอมันโหลดนี้ก็ได้เลย ไปดู นี่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าได้แล้วก็จะไปอยู่นะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย